เราเนี่ย มีสิ่งที่ธรรมชาติสร้างให้ที่สำคัญมาก คือเม็ดเลือดขาว นะฮะเม็ดเลือดขาวในตัวเราเนี่ยธรรมชาติสร้างมาให้เราดูแลให้เขาดูแลตัวเรานะครับให้มี ภูมิคุ้มกันที่ดีแล้วถ้าเราภูมิคุ้มกันดี ร่างกายของเราก็จะแข็งแรงเหมือนกับเราเกิดใหม่ๆเราไม่มีโรคร้ายทั้งหลายแหละเพราะภูมิคุ้มกันเราดีเม็ดเลือดขาวเราดีนะครับ แต่เมื่อมันมีปัญหาของเม็ดเลือดขาวขึ้นมาเมื่อไหร่เราก็จะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ขณะนี้ ที่เรา มีไอ้โรคนี้เกิดขึ้นมาเนื่องจากว่า ในร่างกายบางส่วนของเราเนี่ยมันไปรับพิษอะไรเข้ามาแล้วก็ไม่รู้อะแล้วมันทำให้ไอ้ส่วนนั้นอ่ะคือเซลล์ส่วนนั้นอ่ะมันเกิดโตขึ้นมา โตขึ้นมามันก็โดนกระตุ้น นะ ซึ่งเราก็คงจะไม่รู้อะว่ามันอะไรหลายหลายคนก็คงไม่รู้นะฮะ ถ้ารู้เราก็คงไม่ให้มันกระตุ้นนะนะถูกไหม แต่แต่ว่ามันขึ้นมาแล้วพอมันขึ้นมาแล้วมันก็โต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 ทีนี้ เเวลามันโตมันก็จะเบียดเบียนไอ้เซลล์ที่อยู่ข้างๆนะฮะแล้วในที่สุดก็คือเราก็เจ็บเราก็ปวดแล้วเราก็ทนไม่ได้แล้วก็ มีปัญหาไป แต่สิ่งที่เรา ให้พวกเราใช้กันอยู่ตอนนี้นะครับ มันก็ไปทำง่ายๆอ่ะมันไม่ได้เข้าไปปั๊บ ไอ้เซลล์ที่มันกัดกินเซลล์อื่นๆที่ดีของเราเนี่ย นะฮะมันไม่ได้ถูกไอ้สิ่งที่เราให้กินเนี่ยฆ่า มันไม่ใช่เป็นพิษ ไปฆ่าพิษ อย่างที่คุณจิรกิจพูดนะครับคือตัวมันเองเนี่ยมันไม่ได้เป็นพิษแล้วไปฆ่าพิษ ที่ทำให้เราเป็นเป็นอันตรายนะครับคือไม่ได้ไปฆ่าเซลล์มะเร็งว่างั้นเถอะ ของของเราเนี่ยนะเพียงแต่ที่เราให้กิน ก็เพื่อจะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวซึ่งร่างกายของเรามีอยู่เยอะมากเนี่ย สองหมื่นล้านเม็ดอ่ะ ถึงห้าหมื่นห้าพันล้านเม็ดอ่ะเยอะไหมฮะ เยอะมากนะของเรามีลิตรมีมีเลือดอยู่ห้าลิตรเนี่ยแต่มีเม็ดเลือดขาวตั้ง สองหมื่นล้านเม็ดถึงห้าหมื่นห้าพันล้านเม็ด แล้ว นั่นก็คือธรรมสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาให้ดูแลตัวเราถูกไหมฮะ ทีนี้เรามีข้อมูลว่า ผลิตภัณฑ์ของเราให้กินเข้าไปแล้วทำให้เม็ดเราเม็ดเลือดขาวเราแข็งแรงไง เราแข็งแรงปั๊บ ด้วยตัวเราเองนะฮะ นี่คือเนื่องจากเรามีเม็ดเลือดขาวอยู่เพียงแต่เม็ดเลือดขาวมันยังไม่มันไม่แข็งแรง เราก็ไปทำให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรงนะครับแล้วพอเม็ดเลือดขาวเม็ดหนึ่งมันเริ่มแข็งแรงปุ๊บมันก็สื่อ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 ให้สองหมื่นล้านเม็ดห้าหมื่นพันล้านเม็ดทำหน้าที่เหมือนกันหมดแข็งแรงเหมือนกันหมดพร้อมๆกัน นะฮะแล้วไอ้เม็ดเลือดขาวตรงนี้แหละมันไปจัดการกับ ไอ้ตัวที่ทำให้เรามีปัญหา นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือว่าเรา กำลังแข็งแรงขึ้นมา แล้วเราดูแลตัวเราเองด้วยความสามารถเราเอง นะฮะด้วยความสามารถเราเอง นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์สิ่งมหัศจรรย์คือตัวเราเนี่ยยังมีภูมิของเราอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อย่าไปคิดว่าของเรามันเป็นยาผีบอกหรือยาสิ่งมหัศจรรย์เพียงแต่เรามีวิทยาศาสตร์ที่เรารู้ว่ามันทำอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับ วิธีการรักษาทั่วๆไปที่หมอปัจจุบันรักษาก็คือว่า เมื่อมันมีเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นเขาก็จะเอายาเข้าไปฆ่าเซลล์มะเร็ง นะฮะ พอฆ่าเซลล์มะเร็งเนี่ยถ้ามันฆ่าเฉพาะเซลล์มะเร็งมันก็ไม่เป็นไร แต่มันฆ่าเซลล์อื่นๆด้วยไง ฆ่าเซลล์ที่ดีด้วยฆ่าเซลล์เม็ดเลือดขาวด้วยแล้วเซลล์เม็ดเลือดขาวก็เป็นเซลล์ที่ร่างธรรมชาติสร้างให้มา เพื่อจะไปจัดการกับเซลล์มะเร็งเหล่านั้นน่ะ นะฮะ ถ้าเราโชคดีเราฆ่าเซลล์มะเร็งได้หมด ก่อนที่เราจะจัดการกับเม็ดเลือดขาวจนพร่องจนไม่มีปัญหาจนไม่สามารถดูแลตัวเราเองได้เราก็มีชีวิตอยู่รอดไม่ได้ นะครับถ้าใครโชคดีหรือปัจจุบันก็มีวิธีการใช้ระบบยาที่สามารถเลือกเข้าไปฆ่าเซลล์มะเร็งได้ถ้าทำได้สำเร็จเราก็รอดถ้าทำไม่สำเร็จ เราก็ ตายด้วยโรคแทรกซ้อนไม่ใช่ตายด้วยเซลล์มะเร็งแล้วนะตอนนี้ ตายด้วย ภูมิคุ้มกันของเราที่มันหายไปจากเดิมที่เรามีอยู่นะมันถูกลดลงไปด้วย เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ของเราไม่ได้วิเศษวิโสของเราไม่ได้ไปจัดการกับเซลล์มะเร็งด้วยตัวเองเพียงแต่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงนะครับที่ลุงที่คุณป้าเนี่ย พลิกฟื้นขึ้นมาอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับก็เพราะว่า เม็ดเลือดขาวของคุณป้าเนี่ยยังมีอยู่นะสองหมื่นล้านเม็ดเนี่ยกองทัพยิ่งใหญ่มากเลยนะ เราติดอาวุธให้เม็ดเลือดขาวอ่ะ ทันทีอ่ะแล้วสองหมื่นล้านเม็ดห้าหมื่นล้านพันเม็ดดูแลทันทีเลย เพราะฉะนั้นเราถึงฟื้นขึ้นมาได้อย่างทันที ใช่ไหมครับเพราะเรามีกองทัพที่ยิ่งใหญ่มากกำลังดูแลตัวเราเองอยู่นะนึกถึงทหารสองหมื่นล้านคน ติดอาวุธพร้อมกัน แล้วจัดการกับไอ้สิ่งที่แปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายเห็นไหมฮะมันถึงเร็วมากครับ ถ้าเราเราโมแต่ว่าคิดว่าไอ้สิ่งที่ให้กินให้เรากินแล้วมันไปจัดการกับเซลล์มะเร็งโดยตรงไม่ได้ครับ เรากินเยอะมากเลย กินเยอะมากแล้วกว่าจะหายนี่เป็นปี แล้วกว่าจะเราเป็นปีนะเราก็ไปก่อนนะแล้วนี่คือคือสิ่งที่เราคิดว่า เราเองเราก็ดีใจนะฮะที่เราพบกลไกตรงเนี้ยแล้วเรารู้เรารู้ว่ามันทำอะไรกับเราพอถึงมีความมั่นใจกินเข้าไปเถอะไม่มีทางที่มีปัญหาไม่มีทางที่จะ มี อาการแทรกซ้อนไม่มีทางที่เป็นอันตราย เพราะมันเป็นอาหารที่พวกเรากินกันหมดแล้ว ก็เพียงแต่ว่าเราทำให้อาหารพวกนี้มาทำยังไงให้ร่างกายพวกเราแข็งแรงขึ้นเม็ดเลือดขาวของเราแข็งแรงขึ้นแล้วเราดูแลตัวเราเองนะครับผมมาเพื่อจะเรียกเชิญมาเพื่อจะบอกให้ความมั่นใจตรงนี้ว่าเรารู้นะ ว่าพวกเราเนี่ย นักวิทยาศาสตร์คณะเราเนี่ยรู้ว่าทุกคนเนี่ยจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เรารับประกันไม่ได้หรอกว่าทุกคนจะมีชีวิตอยู่ยาว ร้อยปีสองร้อยปีรับประกันไม่ได้หรือเจ็ดสิบแปดสิบปีรับประกันไม่ได้ แต่เรารู้ว่าทุกคนจะมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นแน่นอน แล้วถ้าหากว่าเราดูแลรักษาตัวเองโดยการปรับ ดูเลือกอาหารนะครับ อาหารที่ผมแจกไปตรงเนี้ยนะการดูแลอาหารอย่างเช่นน้ำตาลจะต้องพยายามเลี่ยงนะเพราะน้ำตาลก็คืออาหารที่มะเร็งชอบมาก ถ้าเราจำกัดอาหารไม่ให้เข้าเซลล์ไม่ให้เข้าร่างกายของเราเซลล์มะเร็งมันจะอดตาย นะครับ ทำให้เซลล์มะเร็งอดตายดีไหม นะโดยที่ไม่ให้ไม่ให้น้ำตาลจำกัดน้ำตาลให้เยอะที่สุดนะครับ อย่างนม อะไรก็ตามที่สร้างเมือกสร้างเมือกในร่างกายอย่างนมอย่างเงี้ยนะฮะก็ก็ไม่ควรใช้นะครับ นมถั่วเหลืองดีกว่า ใช้นมถั่วเหลืองแทนนะครับอย่าง เนื้อพวกเนื้อทั้งหลายแหล่ไม่ควรกินแต่จะต้องกินเนื้อก็กินเนื้อปลา กินเนื้อปลาครับจะดีกว่าแน่นอนนะครับ แล้วก็ผักสดแน่นอนน้ำผลไม้สดแน่นอนแต่ก็เลือกน้ำผลไม้ที่มันไม่หวาน นะเพราะว่ามันจะมีน้ำตาลอยู่ตรงนั้นนะครับแล้ว เอ่อแล้วเวลากินผัก ก็ไม่ต้องต้มอะฮะ คือถ้าต้มก็แค่ลวกอย่าไปต้มให้จนกระทั่งสุก ถ้าเวลาต้มผักสุกเนี่ยเอนไซม์ในผักเนี่ยซึ่งเป็นตัวที่มีประโยชน์ของเราร่างกายเนี่ยมันถูกทำจะถูกทำให้เสียไปด้วยเพียงแค่ลวกแค่ฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็กินได้นะครับ กาแฟเมื่อกี้ใครกินกาแฟบ้าง พวกเราไม่ได้เชิญเอากาแฟมามาเลี้ยงใช่ไหมฮะถ้าจะถ้าใครเอากาแฟมาเลี้ยงเขกหัวเขาเลยนะ นะครับไม่ไม่ควรนะครับ ชาเขียวกินชาเขียวจะดีกว่า ไม่จะกินชาปกติกินชาเขียวจะดีกว่านะครับเพราะชาเขียวก็คือไม่ได้ผ่านไอ้กระบวนการที่ทำให้ร้อนเพราะฉะนั้นไอ้สารที่อยู่ในชาเขียวมันก็จะดีอย่างดีอยู่ เเขาบอกว่าโปรตีนเนื้อวัวจะไปกินเลยนะเนื้อวัวอย่าไปกิน นะ แล้วก็พยายามครับ ที่สำคัญที่สุด กำลังใจ กำลังใจผมเคยเจอคนที่ มะเร็งขั้นสุดท้ายแล้วหายจากมะเร็งโดยการเข้าวัด ที่วัดปากน้ำเนี่ยครับ แล้วก็นั่งสมาธิ นะฮะมะเร็งขั้นสุดท้ายแล้วนะครับมะเร็งเต้านมขั้นสุดท้ายแล้วหมอไม่รักษาแล้ว จากการที่เขาไปนั่งสมาธิแล้วก็ทำกำลังมีกำลังใจผมเชื่อถึงว่ากำลังใจนี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับกำลังใจมันทำให้สมองของเราปลอดโปร่งเนี่ยนะสมองปลอดโปร่งแล้วมันก็จะทำให้สารในสมองเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นทำให้ร่างกายในสร้างภูมิคุ้มกัน ที่ดีขึ้นมาแล้วเราก็จะมีความสามารถในการต้านไอ้โรคทั้งหลายแหล่ได้ออกกำลังกายแน่นอน บางคนอาจจะออกกำลังกายไม่ได้ก็อย่าโหมแต่ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเพราะการออกกำลังกายมันก็ทำให้เราได้ออกซิเจนนะนะ เซลล์มะเร็งกลัวออกซิเจน นึกถึงตอนนี้กลัวออกซิเจนเพราะฉะนั้นถ้าเราออกกำลังกายแล้วออกซิเจนเยอะแล้วก็จะดีนะครับ แล้วก็ เมื่อตะกี้นี้อาจารย์ปรัชญาบอกไปแล้วนะ คือเราดีขึ้นมาแล้วก็อย่าประมาท นะดีขึ้นมาแล้วก็ขอให้ประคอง วิธีการดำเนินชีวิตของเราไปเรื่อยๆใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตรงไปเรื่อยๆคือผมไม่ได้บอกว่า ไม่ให้ใช้ตัวอื่น แต่เรามีประสบการณ์มาแล้วไง นะถ้าเห็นถ้าเมื่อเช้าฟังผมบรรยายเมื่อตอนกลางวันฟังผมบรรยายจะเห็นคนชื่อไวเลสนะฮะ ที่เขาหมอเขา บอกว่าไปแล้วนะครับ แล้วก็ให้เวลาสามเดือน แล้วอาทิตย์สุดท้ายของเดือนที่สามเนี่ยเข้ามาใช้ของเรา แล้วภายในสี่วันเขาก็พรวดพ